เอาทางแม่เฒ่าได้สาเป็นจังไดนอนครบสามคืนแล้ว
นอนครบสามคืนกะจังว่าแล้วว่าถ้าเฮ้ยเขามาเอานี่แหละ
โอ้เจ้าน่ะสิเมื่อบ่
จังว่าถ้าเบิ่ง
เออ แน่เห็นบ่ โอ้คักปานยังมื้อนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาเข้าเบิ่งโอ้กินคักเด้นี่ มันยังนี่มกยัง กะสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเอาพ่อกันวันนี้ก็อยู่นี่แหละอยู่เดินเฮือนน้องเมย์โอ้โตแดดอะไรมื่นตาจนบ่เบิดหน่วยพี่น้องเอ้ยหามาเบิ่งความคืบหน้าของน้องว่าสิเป็นจังใดแน่มีหยังเกิดขึ้นแน่มื้อนี้เนาะ อ่าทางเฮาก็ว่าสิให้ทางสร้างเพิ่นมาเอาทางน้ำมาหยังให้แหละผู้เพิ่นติดบานประต่างประตูอยู่เพิ่นแหละเพิ่นแล้วพุ่นเลยสิให้เพิ่นมาเอาทางขึ้นให้เมื่อวานนี้ เฮ็ดห้านแล้วแล้วแต่ว่าทางบ่ทันได้ยกขึ้นเนาะเฮาก็ต้องให้เพิ่นมายกขึ้นให้ว่าสิยกเมื่อวานนี้น้ำผัดบ่ทันได้เบิด ก็เลยให้ทางน้องใส่น้ำเบิดเลยสิหาเพิ่นมายกขึ้นแล้วก็ให้เพิ่นต่อ ตอน น้ำเข้าห้องน้ำให้บัดนี้เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันสิมาเบิ่งความคืบหน้าของน้องเพิ่น ว่ามีหยังเกิดขึ้นแน่เฮ็ดหยังแน่มื้อนี้ มาฮอดมื้อนี้มีเกิดขึ้นก็คือ ประตูรั้วโอ้แม่ตู้โอ้เฮ็ดนี่ อืมอืมอืมเฮ้ อืมเพิ่นเฮ็ดประตูรั้วนี่ อืม เป็นประตูรั้ว นี่นะ ไปเบิ่งผักเบิ่งมีก่อน อืม หดละบ่มานี่ อะโกย เพิ่นว่านผักเพิ่นบ่เคลียร์ขี้ดินถม อืมต้อง งานผัก เพิ่นปลูกหยังหว่านหยังเด้อืมเพิ่นหว่านหยังเด้นี่คือบ่มีแนว ปกแนวหยังแท้หล่อนปานในมะกอกแท้นี่ บ่ฮะ โดยสบายคือ คือหล่อนคือในมะกอกแท้อีหล่าอันนี้ อืมเจ้าคือบ่เคลียร์ขี้ดินลงให้มันอันนี้เวลาเฮาหว่านแล้วเฮาบ่มีขี้ฝุ่นปกเนาะเฮาหว่านแล้วเฮาก็สะสะให้ขี้ดินมันถมในผัก แล้วเวลามันจังบ่ร้อนเด้หว่านในผักหอมบ่ตัวนี้ ตัวนั้นเด้ค่ะ หึ อ้าวไผหว่านจ้ะ
เราละว่าแต่เราบ่รู้คัก
เอ้า บ่ฮู้ผักว่าสิหว่านเด้อซะสิได้กินบ่
เออ
ในผักกาดบ่
แม่นละ แม่นละ
เวลาเฮาหว่านเฮาต้องถ้าเจ้าบ่มีอันแนวปกเจ้าต้องเฮาต้องเฮาหว่านแล้วเรียบร้อยเนาะเฮาเฮาสิสะสะสะขี้ดินให้มันปกเม็ดผัก เวลาเฮารดแล้วมันสิบ่ร้อนเด้เจ้าบ่มีขี้ฝุ่นปก ตัวนี้ผักกาดบ่ตัวนี้เด้
อ่า โดย ตัวนี้บ่ อันนี้เรา อั่น สิปลูกผักบัว
บ่ทันได้ปลูกบ่
โดย ตอนแลงก็จะปลูก
อืมๆมันแดดอ่อนก่อนจั่งปลูก
ตัวนี้ว่าสิเฮ็ดแล้วตัวนี้
อืมอือๆ
เราบ่ย้าย ย้ายหัวสิงไคมาปลูกอีก
อ่ามันบ่บวมน้ำบ่ยากว่าแต่
บ่
อืมอืมปลูกต้นมะพร้าวอืมต้นมะพร้าวไผปลูกเจ้าบ่
โดย
อืมอือๆๆๆโอ้โตเตาคือตั้งทางกลางเพิ่งมกอยู่แท้
สำบายดี
โดยสำบายดีคือบ่ตั้งทางผู้อีหละเตาเฮาเอาไปตั้งข้างทางผู้อันนี้มันอยู่ทางกลางเด้พูนทางผู้
อยู่กับคุณอีกเลย
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้
อืมเอ้าอืมไผสิตั้งไว้กลางนี่นี่ไว้แคมแบบนี้นี่เออนี่แหละเออมันจะบ่เกะกะเบิดเบิดแล้วบ่น้ำนี่
หมดแล้ว
อืมเบิดแล้วเปิดอาบอยู่นอกบ่หรือว่าเปิดอาบอยู่ใน
หอมอยู่น้อง
อืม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 เออเจ้าเอ้าลูกไผลูกไผเด้อ
อืมมาลิ้นน้ำกัน
อืมมาเล่นนำกันเอายับเข้ามาแหน่แม่เฒ่าก็ได้มันไกลกันบ่ได้เข้ากล้องนำกันเด้นี่อืม
จะกินนั่งแล้วเนาะสูงก็ต่ำต่ำสูงเนาะ
ก็นั่งต่ำพี่แหล้วคันนั่งสูงก็อย่าลืมเอา
อืมอืม
อืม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 เป็นจั่งใดเมื่อคืนนอนหลับฝันดีอยู่บ่
โอ้ยบ่ได้พันนะอยาก
บ่ได้ฝันหยังอีก
อยากพันก็ยังบ่ได้พัน
อ้าวว่าสิมาถามตัวเด็ดอยู่มื้อนี้เลขออก
จังว่า มันสิออกหยังแมงกะเบื้อบ่
หึ
แมงกะเบื้อ
อ้าวว่าบ่ได้ฝันว่าออกแมงกะเบื้อ
เพิ่นเพิ่นบินออกมาตอนหั้นเดะ
บ่ได้ออกแต่ห้องได้
ออกจากห้องเจ้าบ่
แม่นแมงกะเบื้อได้ออกแต่ห้อง
อ๋ออ้อ
แมงกะเบื้อ
เรา บ่ เราล่ะสิเอารถลง เราว่าคือบ่บอกเลขนะวะ แล้วเราก็สิไปใส่บาตรนี่นะ
บินออกบ่บาป
ไปใส่บาตรบ่ซะ
โดยไปใส่
ไป
อืมโอ้ก็เลยเพิ่นแมงกะเบื้อเลยบินออกแต่ห้อง
แม่น
โดย
ก็เลยคิดว่าเลขแมงกะเบื้อ
เออจังว่าอย่าว่าเพิ่นให้น่ะนะ
แต่เราก็บ่ได้อันนั้นดอก
อื
ยันเพิ่นเอาให้
ม
เรามื้อนั้นเราก็เคยได้ เราเปิดแบบเรามากวดเดินวัดเราว่าบอกเลขแหน่เด้อเพิ่นก็บินออกมา
แม่นางกระเบื้อ
แม่นมื้อนั้น
อันนี้
มื้อนั้นเราถูกสองพันกีบ
อันนี้เจ้าบอกให้เพิ่นบอกเลขบ่จั่งบินออกมานะ
โดย
อื
แต่มันสิถูกหรือบ่
ม
หมู่หมู่ไปนำกันนี่แหล้ว อ้า
อืม
ซื้อ
มีแมงกะเบื้อเด้อว่ะ
บ่ซื้อหลายกับแม่เฒ่าหันจักซื้อเบิ่งปองละสองพันกีบ
อืมชื่อแล้วแหล้วคันมันสิถูก
แม่เฒ่าอยากซื้อบ้าโธ่นะในคู่นั่น
เป็นแนวใด
ว่าบ่ตรงตรงได้
แม่นหยังเป็นแนวใด
บ้าโธ่
เป็นแนวใดใช้เอามาเบิ่งดู
อืม อืม
จับมาเบิ่งดูเป็นโตบ่อ่ะยับขึ้นมาพี่เทิงพี่มิ
อืม ไปโตเด้อ
มาเบิ่ง ใช้ใช้โตหยังอะน่ะมี
โตเด้อ
มันโตผึ้งบ่
แม่
ฮะ
เบิ่งเด้อสิให้เบิ่งคักๆนี่
โอ้บ่เห็นหุ่งเด้ทำปื้อๆเบิ่งยับมา ใช้
นี่มันเป็นโตหยัง เบิ่งคักแน่แม่
โอ้ยเบิ่งบ่เป็นแล้ว
นี่เด้อ นี่ หูหูตา ปากนี่ได้นี่นี่ข้างมันนี่คอมันนี่ ยับออก
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
นี่เห็นบ่ ตีนมันนี่
มันสิครบนะ
มาใช่
แม่นหยัง
ออก
ตัวนี้นี่หางมันนี่นี่หางมันนี่
บาดนี่ โตหยังโตหยัง
น่าน
บ่จักโตหยังเจ้าว่า
ไม่เท่าหัน <laughs> ซื้อตัวนี้แล้วมันนี่
โตใดอันนี้เลขหยังอันนี้
หมู
สิแป้บางเพิ่นมึงดูเอา คันน่าน
ยอมเฮาแปลบ่เป็น
ยอมบ่
บ่บ่แปล
ช่องอย่างด้วยสัตว์ตีนนี่สี่ตีนนี่
อ่าสองอย่างเลขแม่นหยังอะนะ
บ่กระต่ายกะหนู
บ่กระต่ายกับหนู โอ้อันเลขกระต่ายนี่ก็คือศูนย์แปดแปดแปด
<laughs> นี่
เลขหนูน่ะสิบห้าห้าห้าเก้าห้า
นี่แล้วนะนั่นเห็นบ่
อ้าวใครอยากลองเสี่ยงดวง
อันนี้เบื้องหนึ่งคือหูกระต่ายเบื้องหนึ่งคือกระหนูนี่นี่
โอ
จัก
้
หัวมันตามันนี่
จักสิถูกหรือบ่
เออ
บากมันนี่น่านเห็นบ่อันนี้ตีนมันนี่
โอ้ได้
แน่
ได้โตเด็ดบ่
งานเบิ่ง้คักๆแม่
โอ โอ้ยนี่ครับเบิ่งบ่เป็นเอามาใกล้ๆดู
นั่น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 ้
อืมๆ โอ ยเพิ่นว่าเลขกระต่ายกับเลขหนูเพิ่นว่า
นั่น
โอ้เอาเด็กน้อยได้เบิ่งว่าเป็นหยังอันนี้รูปหยังอีหล่านี่เบิ่งดูเจ้า
นี่
โตหยังอะน่ะ
อืม เออ
ฮะบอกแม่บุญนี่
โตหยังหัด
โตหยังอีหล่าเบิ่งดู โตหยังไผจักเอาไปเบิ่งดูอีหล่าไปเบิ่งดูโตหยังเจ้าฮู้บ่
มันมีตา
อ่ะ
เลขหยัง
แน่โอ้มี
บ่ฮู้ ไปเบิ่งดูฮัดไปเบิ่งดู
แน่นอน
โตหยังลูก
เลขหยัง
อืม
บอกดูเลขหยัง หึ เว้าดังๆบ่ได้ยิน
คือบางอันทิ่มลงใน
ฮะ เอาเอาสองคนนี่ไผสิจักเลขหยังสิออกมื้อนี้
ทิ่มลงอันบนคูบ่มีหยัง
บอกเด้อคันไผอยากกินขนม หึ
หาอยากกินบ่ขนมบอกไหม
ไผอยากขนม บอกแม่บุญ ว้ายแล้วแล้วบ่ได้กินขนมดอกอันเนี้ย อ่า
สองสองชัดนี่ มีแต่ชัดสามป่องชัดสามป่อง
เฮ้ ย อื นะเราบ่เคยซื้อเลขเราเอาเลข
แม่เฒ่าก็บ่เคยซื้อหาคันว่าแนวนี้หันจะซื้อเบิ่ง บัดว่าเพิ่นให้มันเฮาบ่ได้เฮาสูดแต่ละเทื่อน่ะคันเฮาเฮ็ดแนวนี้เฮาทายเฮาแปลถือหั้นเฮาซื้อบ่ได้หลายเฮาซื้อห้าพันก็ถึงห้าพันน่ะเลขสองโต
อือๆ อื มอือๆ อือๆๆๆ อือๆๆโดย
คันเพิ่นให้หั้นนะ เฮาก็บ่เคยลิ้นเลขบ่เคยซื้อเฮาซื้อแต่ว่าเฮาเบิ่งเพิ่นสูตรแล้วเฮาเบิ่งรูปแล้วเฮาแปลออก
โดย อื มอือๆ
หั้นนะสองอย่างคันสัตว์สี่ขานี่สามปองได้สัตว์มื้อนี้สามปอง
<laughs> แน่แท้บ่
สามปอง
อืมอ่ะอ่ะบ่
บ่ไทยก็ลาวเด้อมื้อนี้หันท้องว่าไทยมื้อนี้หันสิบหกวันวันที่หนึ่งมื้อนี้มันออก
เด็ก เดือนหนึ่งแล้วมื้อนี้
อืม
น้องเมย์ไปไปลงวัดวัดใดมื้อนี้
เลขไทยได้มื้อนี้
ว่า
ว่าได้ไปนะ
อืมเด้วัดบ้านโพนสิมนี่ก็มี
ยังบ่ลืมยังบ่เคย
บ่
ยังบ่ลืมเมื่อ
ไป
โดย
วัดหลักสิบสองคือเก่า
จักเพิ่น จักเพิ่นแบบใด
คือกันหั้นแหละวัดใดก็
เอ่อวัด วัดหลักสิบสองนี่ลืมแล้ว
โดย
อ๋อ
หลักแปดก็ลืม
เออๆเออวันนี้น่ะบ่กล้า
แต่วัดนี้บ่กล้า
ยังบ่ผ่านเพิ่นยังบ่กล้า
อืม อ้าวทางแม่เฒ่าเด้ซะเป็นจั่งใดนอนครบสามคืนแล้ว
นอนครบสามคืนก็จังว่าแลว่าถ้าเฮ้ยเขามาเอานี่แหละ
โอ้เจ้าน่ะสิเมือบ่
จังว่าถ้าเบิ่งเพิ่นจะมืดแต่งของเพิ่นแน่
เออเมือเจาะเบิ่งพู้น
มาจอบเพิ่นแน่เด้อเฮาอยากแต่งให้เพิ่นแน่หั้นนะเพิ่นเฮา
อื ม แต่แต่งหยังอะน่ะ
เอาเฮาก็คองคือกัน
โอ
ท่าให้พ่อ้เฒ่ามารับ
อยู่พุ่นกับพระเด้
โอ้ๆ พ่อเฒ่าสิมารับบ่มื้อนี้
เพิ่นว่าเนี่ยว่าว่าอยากว่าแม่เฒ่าเองได้นี่ได้
อ๋อ อ้าบ่เป็นหยังแม่เฒ่าเอ้ย
เออแล้วก็ไปมาหั้นแหล้วแม่นไปช่างดอก
โดยบ่เป็นหยัง อีหล่าอยู่ได้บ่ลูก
อยู่ได้
อืมอยู่ได้ว่าซั่นบ่ต้องห่วงแม่เฒ่าเอ้ย
คันว่าเพิ่นนั่นบัดมื้อหน้ามื้อในแล้วมาอีก
โดย
ไปมาหั้นแล้วแม่เฒ่าก็ให้ได้ทางใดก็ปะบ่ได้แม่น
โดยโดย ไปพุ่นแหน่พี่แหน่ พุ่นก็ปะบ่ได้พี่ก็ปะบ่ได้
แม่นปะทางพุ่นก็เพิ่นเฮาเพิ่น
เว้าไปแต่อยากผ่าครึ่งแท้เนาะคันคือไม้นี่
เฮาเพิ่น <laughs> ทางพุ่นกับพระองค์หนึ่งหั้นนะ
โอ้โดยโดยอ้าวบ่ว่าแม่ตู้เอ้ยเฮาก็บ่ได้บังคับเจ้าเนาะเจ้าผู้นี้เจ้าก็ห่วงทางพุ่นก็ห่วงโลดก็บ่ติเจ้าเฮาก็บ่บังคับเจ้าดอกโอ้เจ้ามานอนนำน้องเมย์เด้อซี้ก็บ่ได้
อืม บัดนี้หั้นเฮือนหลังนั้นหั้นผู้แม่อยู่คุมื้อหั้นก็ปะเป่าวางแล้วแม่อยู่นำเมือนอนเฮือนหลังนั้นก่อน
โอ
เฮาหั้น้ ปะเด้แบบว่าเฮารักษาเด้เฮาก็นับถือเพิ่น
โดยโดย อืม โดย
หาพ่อเฒ่าหั้นเราก็บ่ลำไรเราก็นอนเฮือนลูกเลา
โดย
อ่า
นะตามสบายเด้อแม่เฒ่าเด้อบ่ให้เจ้าคิดหนักมกบ่หนักใจบ่ให้เจ้าคิดโศกคิดเศร้าเพราะว่าทางพุ่นมันก็เป็นเรือนเจ้าอยู่มาแต่ใดเนาะเออเฮาก็บ่ติเจ้าคันสิให้เจ้ามาอยู่พี้ก็เฮาก็บ่บ่ได้คิดแบบนั้นดอกเพราะว่าอยู่พุ่นก็เรือนเจ้าอยู่ก็แต่เด็กน้อยนี่ยังน้อยเนาะ
แม่ บ่ แม่น
เฮาก็บ่อยากปะคันเจ้ามาอยู่พี้ก็เป็นปะเรือนเจ้า
อืม
อืมคันสิสิบ่ให้น้องเมย์มาอยู่ก็บ่ได้เพราะว่าเรือนผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้น้องเมย์แล้ว
อืม
น้องก็อยู่ได้อยู่ดอกผู้เดียวน้องนะ
อืม
อีหล่าก็คือเคยเว้าแน่เนาะล่ะเนาะอืมมั่นใจบ่
แม่เว้า
มั่นใจ
นี
ว่าคันว่าวัน่ศีลวันหยังเจ้าบ่ฮู้ว่านั่นเถอะเอาแม่มานอนนำมือศีลดับก็มา
อืมคันว่ามื้อใดวันศีลแล้วก็มื้อเอาแม่เฒ่ามานอนเป็นหมู่เด้อลูกเด้อ
แล้วมื้อเอาค่อยมานอนนำ
โดย
คันมื้อใดคิดย้านแท้แล้วแม่บุญสิมานอนนำ ให้นอนบ่
เว้าแท้บ่แม่
ให้นอน บ่แท้
แน่บ่แม่
แท้วะ
แท้แม่บุญน่ะ
ป้าได้บ่แม่
<laughs>
เนี่ยป้าบ่ได้อยู่
แม่บุญแม่บุญสิมานอนนำชวนโชคชัยมานอนนำนี่
ยันมานอนจันแต่สั่งแต่ความปากหั่นเนาะ
โดย
เอ้ยถ้าเบิ่งได้เฮานี่
เอ้ย
น้องเมย์ว่าบ่ต้องห่วงเนาะน้องเมย์เนาะอยู่ได้นะลูกเพราะว่าอันนี้เพิ่นก็นอนใกล้ๆนี่เด้เนาะลูกเนาะอืมบ่เป็นหยังถ้าเฮานอนบ่ได้มื้อนี้มื้อหน้าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาต้องนอนได้เฮาต้องอยู่ได้แบบ
โดย โดย โดย
คนนี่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 อันนี้ก็มาอยู่เลยเด้เห็นดินี่เราสิมานอนเดี๋ยวนี้ตูบนี่แล้วเว้าแล้วแล้วเฮ็ดแล้วเลยเด้
โดย
อืมแม่เฒ่าก็บ่ต้องเป็นห่วงดอกอืม
ก็ มา มานอนนี่ก็บ่แม่นไปสั่งดอกเฮาก็บ่ได้ยินไปสั่งเฮาก็นอนหลับบ่ได้ยินว่าแน่บ่ได้ต้องความพันบ่
อื มอ่าอันนี้แหละเพิ่นเว้าเฮือน เฮือนเฮือนอยู่ดีกินดีดีอยู่ซุ่มกินเย็น
บ้านนี้หันแม่หันอยากเว้าให้เพิ่นฟังว่าแม่เคยบูชาคันว่ามื้อเช้าวันศีลให้ใช้ข้าวบูชาทั้งลุ่มเด้อแม่เฮ็ดเด้อจอกน้ำแล้วก็มีธูปสามดอกเฮาใต้ทั้งเพิ่นทั้งถึงทั้งลุ่มเฮาใต้ถึงแล้วลงลุ่ม
อื ม โดย อืม อืมอือๆๆ
ให้เพิ่นปกปักรักษาเฮาทางใดเฮานับถือเพิ่น
อื ม โดย
ทางเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นหั้นนะเฮาบ่ปะได้เนี่ยนะนะยุคแม่เพิ่นคือกัน
โดย อืม โดย
วันชินแล้วจังบูชาเพิ่น
โดย
หั้นนะ
บ่เป็นหยังเด้อคันว่านอนบ่หลับก็โทรหาแม่บุญเด้อกลางคืนข้อยสิเปิดโทรศัพท์ไว้ดอก
โดย
<laughs> โทรหาแม่บุญแม่บุญเอ้ยเปิดกล้องเลยเฮาย้านแน่ว่าสิเด้อนอนคุยกันจนแจ้งนั่นแหละ
โดย
<laughs> นอนโกนใส่กันเด้อนอนเปิดกล้องมื้อนี้ <chuckles> ใส่กันเด้ <laughs> ขำเลยคันนอนมาเราก็นอนเปิดกล้องแล้วนี่
มาแล้วก็ อัน อันนั้นเลยลูกลูกแล้วเอาเข้ามาเข้าแล้วแม่แม่ไปเบิ่งสวนผักอู้ นางแม่เจ้าพักนี่
เพิ่นบ่เคย
เจ้าต้องเอาดินถมสะแม่
แม่แล้วแล้วจั่งไปสระบะแลงก็ได้มันทันออก
บ่ได้แม่สะและช่องนานนี่เพิ่นวาดผักกาดซอง
แบบว่าเฮาหว่านเราต้องเอาขี้ดินสะถมในมันเพิ่นบ่รู้
อันนั้นเฮ็ดคลือคลือหือมีแต่ในความปลอมมันบอกแล้วรู้ว่ามันสิกระด้างแดดมาจากนี้ว่ะ
เออ เด็กน้อย คันสิหว่านน่ะให้แม่บุญมาแล้วจั่งหว่านให้แม่บุญบอกวิธีเป็นจั่งใดฟืนไฟหุ่งทุกดอกบ่ลูก
โดย ฮู้
เออเบิดทุกดอกเลยแม่นบ่ลองเบิดแล้วอื
โดย ลองเบิดแล้ว
มนี่ใช้น้ำก็เบิดแล้วเดี๋ยวให้ทางช่างเพิ่นติดอันนั้นแล้วสิให้เพิ่นมาหามขึ้นให้บัด
ป้าก็อาบน้ำเมื่อคืนป้า
อืม น่ะอาบอยู่พี่บ่เฮาว่าอาบอยู่พี่แล้วให้น้ำเบิด
ใต้
น้ำฮ้อนปานน้ำฮ้อนลูกไก่
<laughs> ฮ้อนแล้วมันตากแดดเนาะ
อ้าแม่บุญ น้ำน่ะบ่ได้โป่มสองมื้อแล้ว
อาเจ้าก็ลองน้อยๆแม่บุญบอกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวใดมันสิตันแต่เราบ่เปิดซะนี่เราเปิดหดหั้นหดนี่หั้นแหละ
แม่ยังหาโปมขึ้นมีแต่ขี้ชายเนาะหรือว่าเฮาบ่ได้ตั้ง
คัน เอาธรรมดาเด้อขี้ดินเนาะ
บ่ เราเอาอันหยังก็เอาอันผ้าแพรอิหยังก็แล้วมา
บ่ได้ห่อทางนั้นทางลุ่ม
ห่อห่อในอันนั้นน่ะ แล้วเราก็เป่งน้ำแล้วมันก็สิตะ มันสิตอง
อืม
ตองขี้ดินหั้นเดะ
อื โอ้โอ้โอ้
ถึกเพิ่นได้ลูกถึกเพิ่นได้ยาลูกยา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 
ปากจะปาก นั่งอยู่นั่งอยู่เป็นเด็กดีนั่งลงลูกนั่งลงแม่แม่ถ่ายคลิปอยู่เออ อ่าถือว่าแม่เฒ่านี่มื้อนี้นี่คือสิได้เมื่อแล้วเนาะ
จังว่าแล้วกันพอเฒ่ามาแล้วก็เพิ่นเฮาก็ได้เมื่อ
อ่าบ่เป็นหยัง อืม อืมเมื่อก็เมื่อ
คันพอเฒ่าบ่มาก็เฮาก็จำเป็นแล้วหั้นนะเฮาก็
อืม
รอรับเพิ่น
ก็ให้หลานเมื่อส่งก็ได้คันว่าเจ้าแบบว่าเฮาปะทางนั้นหลายมื้อแหละเมื่อส่งแม่เฒ่าเด้อเด้อ
เฮาหั้นนะ อืม ก็ได้เมื่อเฮาก็ เมื่อแล้วเฮาก็สามคืนแล้วเด
โดย
อืมเมื่อ้อืมเมื่อส่งแม่เฒ่าก่อน อืม โดยเป็นหยังน้อสบายดี ฮะ
ต้องงอส้นงอเส้นไปสิละ
เอออ่ะอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยแล้วล่ะบ่ทางน่ะ
ยังอยู่
เออโอ้โอ้โอ้โดยอ่ะจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิให้เฮ็ดให้อยู่ให้ชุมเจ้าติดประตูแล้วกันยังหลายใบบ่
หมดแล้วน้ำหมดแล้ว
มันยังข้าวมังกบอยู่นะ
ฮะ
ข้าวมังกบเปลี่ยนมังกบอยู่เปลี่ยนเปลี่ยนประตูเปลี่ยนประตู
เอาวงกบมันเป็นหยัง โอ
ประตู้เอามาพลิก
โอ้ผิดใบโอ้โอ้โอ้
เฮ็ดมามาเอา
อ่ะอ่ะเดี๋ยวจักหน่อยค่อยอันนั้นก่อนค่อยถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึง อืมทางให้เพิ่นเอาเงินไปซื้อของมาต่ออันนี้ก่อนกินนี่เนาะ อ่ะแม่ตู้เอ้ย จังใดก็คือเว้ากันนั่นแหละเนาะแม่ตู้เนาะเออนอนสามคืนแล้วแม่ตู้ก็
แม่น
คะนิ่งทั้งพุ่นทั้งพี่ก็คะนิ่ง เพราะ <laughs> คือเราเว้าคือเฮาเว้าเลยเนาะคันคือไม้ยังว่าสิพาครึ่งเนาะ
อืม
ไว้ทางนี้เพื่องหนึ่งไว้ทางพุ่นเพื่องหนึ่ง
จังว่าอยู่ได้พาได้สิพาคือใหม่แหละนะ
ทางนี้ก็ห่วงทางก็ห่วง อืม
เมื่อแล้วกลับเมื่อกลับมาแล้วคอยไปมาทั้งได้กะลูกทั้งได้กะหลาน
อืม อืม
ปะบ่ได้ทั้งได้กะหน้าทั้งได้กะเป็นห่วงลูกห่วงหลาน เมื่อพุ่นแน่เพิ่นเฮาก็เที่ยวไปเที่ยวมา
โดยโดยโดยอ่ะตามนั้น
หั้นนะ เออบัดนี้ก็อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วมาจอบหลานอีก
โดย
ไปมาหั้นแหล้วเฮ็ดจั่งใดซั้น
มานอนคืนสองคืนแล้วก็เมื่อ่เนาะพอมาอุ่นหลาน
แม น เขาคันยามเฮ็ดฮ้อนออกก็โยก็อยู่กินเห็ดจนอิ่มเพิ่นเด้อ
<laughs> อยู่กินเฮ็ดจนอิ่มอะ
อยู่กินแกงเห็ดแล้วเว้าเออสามสี่มื้อพู้นแล้ว
อืม จักอืม จักทางใดและเฮ็ดสิออกก่อนกันเนาะแม่เนาะ
จังว่าแล้ว
อืม
โดย
มาลิ้นมาหัวน้ำหลานพอเขามีกำลังใจ
อ่า โดย
อบอุ่นจิตใจลูกหลานหั้นนะทางใดก็
อืม
พอเขาก็มีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแน่
โดย อ่าอยู่กับ บ่เป็นหยัง
แม่
อืมถ้าฮอดเวลาเราเมื่อเรือนชานเราก็อยากอยู่ไสเราก็อยากอยู่
อ่าเมื่อ ไปมาแล้วเฮาก็ดีได้อ้าวนางเมว่าแม่เอ้ยมานอนมาเฮาได้เด้อมา
อืม อื ม
หากินฮอดเจ้าแม่เอ้ยมา
น้องเมย์ได้สละโอเคอยู่บ่นี่
โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่คือครึ่งเดียว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยันว่าครึ่งเดียว
โดย
<laughs> เอ้อ มั่นใจพอแรงอะเนาะล่ะเนาะ คันบ่มั่นใจบ่ตัดสินใจให้เพิ่นซื้อให้ดอกเนาะ
โดย โดย
เออ ญ้อนว่ามั่นใจเดะ ก่อนสิซื้อดินก็ถามคักอยู่เดะ ไปอยู่ได้บ่ได้ เออ เฮ็ดเรือนให้อยู่ได้บ่ได้ เพิ่นจึงผู้ใหญ่จึงเฮ็ดให้ เออ ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์โลด
บัดผักเพิ่นใหญ่ก็สิมาเบิ่งป้าโทรผักนางเมนี่เนาะมาขอเด็ดนำเด้อเอาจะไปส่งแม่เฒ่าสิเด็ดช่อย
อื ม ย้านแต่อั่น นั่นหั้นแหละ คันยามฝนนี่แหละ ปลูกค่อยปลูกค่อยไปก่อน ปลูกไปเทื่อละน้อย
เว้าในนี่ว่าเนาะคันยามฝนยามฝนเฮาปลูกบ่ได้เนาะมันเปื่อย
ค่อยผลิตไปเรื่อยๆ เราก็ปลูกแนวใหม่
เฮาปลูกแต่นั้นมีแต่มะเขือมะพริกเนาะ
อืมปลูก แม่น หมากพริก มะเขือ หมากถั่ว
แม่นปลูกมักถั่ว
หมากถั่ว หมากถั่วมันมักน้ำ
บ่ในนี่ในนี่เด้อมักบวบอันเฮาบ่บดอเฮาเฮ็ดข้างขึ้นนะมันคือเป็นตำข้างหั่นน่ะดกดกได้ขายดีได้
อืม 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 หมาก หมากบวบนั่นน่ะมันเครือน้อยอยู่
มักบวบมักบวบบ่ มักบวบอันนั้นเด้มักบวบหอมหั่นน่ะ
อืม อืม มีแต่ที่แน่ๆน่ะหมากพริกแม่บอกหมากพริกหน่วยใดมันสุกขุดขุม หยิกในมันใส่โลดขุมสองในสามใน
กับอันนั้น กับอีสังหอมเปหอมอันนั้นบักบูรพาผักเสริมหั่นน่ะปะปลูกมันมีเวียกแบบว่าเนาะเฮาใส่หั้นใส่นี่ขายก็ได้เงินหั้นนะเด็ดแบบผักหอมรวมว่าซั่นจ้ะ
อืม มีบ่ผักหอมรวมแนวมันต้องไปหาเด้
เอา เฮาไปหาเฮาก็มาปลูกนี่เป็นผักขาวทองผักบูรพาหอมลาวหอมไทยหั่นเด้เขาเอิ้นหอมรวม
มีบ่คนปลูกแถวเรือนนี่
มีอยู่มีอยู่
เราต้องไป ไป ไปขอซื้อนำเขาให้เขาดึงให้
มี มี
รากมันเดะ
มีแม่เมื่อนี่ก็ได้กันนำนะก็ลูกหักลูกแพงปลูก
อืม อืม รากมันบ่อนใดขี้ดินมันยาว เราขุดนานยาวแบบว่าเราปลูกคักใด
แม่น ผักแม่นแหละผักบัวละเพาะละพานมันนั่นแหละผักขาวทองเฮาแนวละอย่าง
แม่นแม่นแม่น โดย โดย
มาปลูกหั้นนะเพิ่นว่าโอ้ยต้องการนางเอ้ยมีผักบ่เด็ดมาขายให้แหน่ตัดให้แหน่เด้อก็หาได้
อืม โอ้เป็นราคาได้ยามฝนนี่ผักหอมรวมโลห้าสิบพู้นเดะแม่เอ้ย
แม่น แม่น
แม่บุญเห็นคน
มันเป็นแนวนั้น
ทิดนาแม่บุญขาย แม่บุญน่ะบ่มีหม้องปลูก
แม่เฒ่าจังว่าแนวนั้นน่ะจังว่าลูกเอ้ยเอาพยายามลูกๆขึ้นนานแล้วแม่สิหาผักมาให้ปลูก
อืมนานมันขุดก็บ่ยากเดะ
หั้นนะ
ได้มาแล้วก็ขุดคราวเดียวขี้ดินมันอ่อนอยู่
แม่น แม่นแหละมื้อเช้าน่ะก็เพิ่นพ่อเฒ่าน่ะเอาผักอีตู่มาให้แล้วก็บงพอได้ให้หลานเด็ดใส่ต้มใส่อ้อ
อืม อืม พ่อเฒ่าอันใดพ่อเฒ่าอันนี้บ่
สีต้ม แม่นเพิ่นมาผักตะนางเด้
อ๋อ ไสตานางเลาอยู่ไส
ตะนางเมื่อเด้เพิ่นแอมแล้วเด้
อ๋อ ลุงน้อยเด้
อ๋อ เออ ลูกน้อย
โดย
พอผักเด้อเพิ่นว่าถ้าเพิ่นมีว่าโอ๊ยผักโลดบ่เป็นหยังอย่ามันเสียวขึ้นไว้อยู่เฮือนโอ๊ยบ่ไหวแล้วไว้นี่บ่เป็นหยังว่ะ
<chuckles> คนนอนแหละติสิเป็นจั่งซั้ง
นอนอยู่นี่ไปขึ้นไว้ซังอยู่เฮือนไว้นี่แล้วว่ะ
ไผสิมาโจมเนาะ หนักบ่หนัก
แม่นแหละ
อืม
บ่ได้เสียดอกว่าจะเบิ่งให้แน่เด้อเออสิเบิ่งอยู่ว่าแม่เฒ่าว่าอย่ามันเสียได้อยู่บ่ว่าติคนนอนอันนี้ก็ดี
อืม <chuckles> บ่เสียแล้วคนนอนอยู่เนาะ ไม้เขาแม่หมวยก็ไว้นอกหั้น ตานางหนักบ่หนักก้อหนึ่งเนาะ
กลางคืนนั่นบางทีก็สิบเอ็ด สิบสองโมงเฮาก็แถวลุกแถวหยังหั้นเด้
คนมีคนเที่ยวอยู่บ่กลางคืนแบบ
บ่
มิด
มีได้
บ่มี
จีรี่เลยบ่
บ่มี
เออ
บ่มี
แบบว่าย้านว่าย้านว่ากลางคืนมาย้านว่าเสียงคนตื้อต๊ะตื้อตี้
บ่ บ่
บ่ บ่มีเสียงไอ บ่มีเสียงหยัง
แบบเงียบเลย
บ่มี
โดย
โอ้
ได้ยินแต่
เงียบแล้วก็นอนสบาย
ได้ยินแต่สายนั่นได้ยินแต่สายพูน
อืมถือว่าปลอดภัยเนาะ
ได้ยินแต่สายพูนถ้าจะบ่มี
อื
เพิ่นมาหาไว้เครื่องนี้
มเอาแถวพุ่นมันเป็นทางยางได้ไหมเฒ่า
แม่นแหละเออ
โหทางยางทางพุ่นเด้ มันลงไปหนองเต่าพุ่นนี่
เออ โอ้ฮะ
เออทางยางอยู่พุ่นอันนี้มัน
ได้ยินตลอดทางนั้นทางนี้
ของเฮาล่ะมันเป็นดินจัดสรรเข้ามาทางใน
แม่น
อืม
บาดมื้ออื่นเช้ามาลุกเตงลุกมาเบิ่งโอ้แจ้งเลยเนาะ
อืม
ลุกมากะเลาะหันเลาะนี่แหละปัดเก็บหันเก็บนี่
เออๆ โดยโดยพาคุยคุยกันหลายปะไปปูสาดตัวนั้นให้มันแล้วปะแม่ปะไปเดี๋ยวขออืมไปปูสาดก่อนเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย
เออบ่เป็นหยัง
ไปล่ะไป ละเข้าไปในก่อนลูก เอาหื้อออกสาดพื้นนี่ อืม อันเดียวบัดพอตู้เอาพอเฒ่าเอานั่นเมื่อ เอาหื้อออกตัวนี้เออ ว่าตัวนี้มันสั่นเด้ แม่นแล้วว่าตัวสั่นแล้วว่านี่เอาหื้อออกพับเลยพับพับไปเลย เออพับไปเลย เออพับเครื่องไปเลย อืม อืมเห็นย่างไปเลยรถเจ้าน่ะ เออ อ่าเจ้าพับพับมาเออ พับเครื่องมาพับเครื่องมา อืมอืมอืมย่างเข้ามาเลยย่างเข้ามาพี่เอาสุดมันไปจุกันพู ย่างไปอ่ะ อ่าไปเลย ไป อืม อืมโอเค อืม อืมอืม อ่ะไปนี่ อ่ะจับไปบ่นี่จับเอาตัวนี้ไปใส่ปะปะอืม โอเค อืมได้ละ อืมอ่ะเห็นมันเพียงกันล่ะมันเพียงกัน อืมเอาเอาเอา จับไปจับสุดไปเออ อืมอืมอืมจับไปอีก เห็ดมันดีเห็ดบดีมันขาดได้ เดี๋ยวคันห้าจากปูไปปูทั้ง นั่นก็ได้หรือว่าปูทั้งนอกก็ได้ โอเคเอาออกไว้ก่อนเอาตัวนั้นมาปูแบบนี้ สีตั้งกล้องก่อน เอามีตากล้องได้มานี่ มาแม่จับพี่ ไป จ้ะมาดึงไปลูก ซอยลูกสาวก่อนเพื่อไปค่ำมาเมิดว่าได้นอนเฮือนเพิ่น <laughs> อ่ะดึงไปล่ะดึงไปเออ แหมเห็นป่ะโอ้คักปานยังบ่นี่ เดี๋ยวเอาเข้าเบิ่งโอ้เห็นคักเลยนี่ มียังนี่มกยัง มึงดูเข้าเข้าไปในด้วยเฮ็ดดึงเข้าไปทางในด้วย เออดึงให้มันไปเข้าไปใส่ประตู อ่าลอดเข้า ได้ปะอ่า เออไขออกอืมดึงเข้าให้มันซีดเลย เอออู้งามปานยังบาด มาทางนี้บัดนี้ เรียบร้อยแล้ว เอาไป มันงอมองนี่เบิ่งดูมันชุดอยู่บ่ทางเข้ากู มันชุดบ่มันบ่ชุดดึงไปดึงไปให้มันชุด เพราะว่าเฮาตัดพอดีเออดึงไป เออดึงไปอีกได้บ่ ชุดแล้ว ชุดชุดจัง ระหับ อืมเลย ชุดคักอยู่บ่ อ่า ร้อยเด้ ตัวนี้วัดประตูเอาออกแล้วจังปูจับดีสั่นแล้วพากันหามาทางหลังบ้านที่มันจังปูฉะสำบาย พระอีกเฮา โอ้คักปานยังบาดนี่ อันนี้ก็ปัดถูหาเนี่ยมาถูมันจังเกลี้ยงพอเลย ก็คักเด้นี่เฮาบ่มีกระเบื้องเฮาก็ต้องใส่สาดยาง
ได้ยินพอพอถามเราว่าเราสิมาเอาตู้บ่
เออเห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าสำเร็จแล้วบาดนี้ อ่าคักปานยังบาดนี้ คงทุกดอกไฟกะติ อืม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  เอาคันมักเบง วันนี้วันศีลวันพร
สิ้นแปดคำ
โดย โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สะก่อนพี่น้องเอ้ยพอกันในคลิปหน้าอะละสบายดี โดยพี่บอนอยู่บอนนอนเพิ่นเอออันเป็นเป็นอันนี้เนาะ เป็นผ้าห่มนี่เฮาเอามาไว้ห้องนั่นก็ได้เด้อลูกเด้อมาห้องนอนนี่จะได้กว้างเอาไว้ไว้ข้างนั่นคันบ่มีคนนอนเด้อ เออโอเคนะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่จากน้องไปแล้วพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี